ยาสุขยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเส
ปทาเว
โอคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคค
อันนี้พี่กุ้งใส่หนึ่งชุดก่อนนะคะ
ปัตโตปโมทติสุนัขข
แล้วเดี๋ยว ให้ หลวงพี่ท่าน
ตังสุมังคลังสุปา
เอากลับ
ตังสุโหติตังสุขโน
กุฏิไป อีกชุดหนึ่งนะคะเพราะว่าชุดนี้ก็คือ
สุมโห โตจะสุยทิตังพระมจาริสุ
อ่าจะฉันตอนเช้าค่ะ อันนี้อีกสามชุดนะคะ ของพี่กุ้ง
ตั้งหมดแจ็คก็บอลลงดิ
ของไอเปิ้ล แล้วก็ของไอ้ไข่นะคะ วันนี้พี่กุ้งไม่มาตอนเที่ยงนะ
นึกนึกว่ามามาเลย
โอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ
อาขอสิไหวพระถวายพระทหารเด้อคุณเจ้าเฮากะกล่าวคำถวายเอเขาคุณขึ้นลูกกาเด้อบูชาคุณของพระพุทธเจ้า อาพี่น้องเฮาพนมมือขึ้นเด้อมือเด้อ อาตั้งนะโมพร้อมกันจากนี้ก็ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวลัง
อุทปังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
แจงกับในน้ำ
แจ้งกันแล้วน้ำ
อันประเสริฐนี้
อันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สา ธุ
สาธุ
วันนี้ก็ ข้าพเจ้าเขาไป กล่าวคำถวายเอเป็นตัวแทนของพี่ของน้องมาเด้อ อาตั้งนะโมพร้อมกันอีกรอบหนึ่งจากนี้ก็ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังภันเต
อิ พันเต อิมานิพยา
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สาปริปรวานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกษุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อันหากัง
ทีฆร
ทีฆารตัง
ตัง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
เอาไปเคียนซะ เอาไปเคียนซะเออเอาสาธุเนาะ เออให้มันได้สั่งเขาก่อนเออเขาจะไป